เหมือนกันกับที่ไหน
ไหนโชว์ขนมปังให้ป้าดูสิหนูมีขนมปังส่วนตัวปะ ไหน เออคุณขนมปัง <laughs> เอาคุณขนมปังมาเที่ยวด้วยเหรอ อุ้ยอุ้ยเบาะนุ่มๆไหม เบาะเบาะร้านเขานุ่มๆไหม อุ้ย เอ้ย พี่เขามาเสิร์ฟกาแฟแล้ว พี่เขามาเสิร์ฟกาแฟแล้ว
อานนท์ค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ อ่ะหนูก็มีน้ำของห้นูนะ
โอ แก้วสวยมาก
เออหนูก็มีน้ำชนกับป๊าป๊าได้
คาปูของแม่แก้วสวยมาก
อันนี้ไม่เอาแล้วมาเก็บให้แม่เก็บ
อ้าว เก็บพี่ขนมปังแล้วเหรอกินน้ำเหรอลูก
นี่ให้พี่ขนมปังนั่งด้วยกันได้ไหม
อ่าหมุน
นี่พี่ขนมปังนั่งด้วยกันได้ไหม
กินน้ำโชว์เหรอ
กินน้ำโชว์ แม่กินกาแฟได้ไหม กินแล้ว
อ่าแม่กินกาแฟ
แม่อะไรนะคะ
<laughs> แม่กินกาแฟ ถ่ายรูปก่อนให้แม่ถ่ายรูปก่อน
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค
<laughs> แม่ไม่ก็ต้องถ่ายรูปอินสตาแกรมก่อนลูก
อืม อร่อย แม่ happy เลย
อ่าป้ากินอะไร
เอามาก็กินเหรออ่ะ
อ่าป้ากินกาแฟด้วยเหรอ ฮะ อ่าป้ากินด้วยอ่าให้แม่แอร์ถ่าย ป้ากินด้วยอ่ะ กินด้วยกันเปล่าลูกอ่ะ หนึ่งสอง อืม กาแฟอร่อยนะ ดีมาก
อ้าว อันไหนก็ได้ลูกอันไหนก็ได้อันนี้อยากอ่ะอ่ะงั้นแม่แอร์ตักนะใส่ เดี๋ยวเรากินเค้กกันดีกว่า นี่ ไข่ ไข่ข้นค่ะ
อืม อร่อยเลย <laughs> อร่อยเลย
กินด้วยกันนะคะมากินด้วยกันนะคะ กินไหมคะ
<laughs>
อุ๊ย เก่งจังเลย
วางแก้ว วางโอเค เอ้ย เอ้ย ทำอะไร ทำอะไรอุ้ย อุ้ย หอมแม่เหรอแอบหอมแม่เหรอฮะ เค้กกล้วยกล้วยอยู่นี่ไงลูก เห็นกล้วยยัง เห็นกล้วยยัง
กล้วย กินกล้วยไหม
ใช่ใช่กล้วยเปล่า
เอากล้วยเหรอคะเอากล้วย
โอ้โห
เคี้ยวเคี้ยวนะลูกค้าไม่กลืนนะคะ
เจริญอาหารนะ
เคี้ยวยังเคี้ยวอยู่เปล่า
อุ้ย อุ้ยทำอะไรกับพี่ขนมปังลูก <laughs> เอาพี่ขนมปังไปนั่งเหรอ พี่ขนมปังเข้ามุมเหรอ
กล้วย เขาเป็นของหวานไม่เคยปฏิเสธจ้ะ ไม่เคยยากจ้ะ
แล้วอัมเบร่าล่มอยู่ไหน ร่มใหญ่ๆเลยเหรอลูกหึ แล้วใบไม้ในมือเราใหญ่ไหม
หลังคาบ้านอ่ะ
หลังคาบ้านเนี่ยถูกต้อง เครื่องบินมาเหรอลูก จริงด้วยเสียงเครื่องบิน
วิ่งมาหาป้าสิเนี่ยกางแขนวิ่งมาหาป้า
เฮ้ย